กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับช่วง เอ่อการสู้รบกันระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามีการสูญเสียกันไปอย่างมากมายหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับแต่นะครับ ในเรื่องร้ายเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องดีปะปนแทรกซ้อนกันอยู่นะฮะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครับที่ยากจะลืมเลือนนะจุดเริ่มต้นเนี่ยจากสงครามโลกครั้งที่สองปลายทางคือสองเราโอ้โหชื่อเป็นนิยายเลยทีเดียวนะฮะ นอร์วูดโทมัสครับคืออดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองเขาเนี่ยเคยประจำการอยู่ในกองพลส่งทางอากาศที่หนึ่งศูนย์หนึ่งคุณปู่ผู้เคยผ่านศึกในสงในสนามรบเนี่ยมีอดีตเรื่องราวต่างๆฝังใจมากมายสหายศึกที่ร่วมรบถึง รวมถึงภาพความโหดร้ายในสนามรบอันหฤโหดนะซึ่งล้วนแต่เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ยังอยู่ในใจของทหารคนนี้นะครับแต่อีกหนึ่งความทรงจำเกี่ยวกับสงครามโลกที่สองของเขาเนี่ยก็คือสาวชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เป็นรักแรกอันฝังใจแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม ครั้งแรกที่คุณปู่ได้พบกับสาวคนนี้นะฮะก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีหนึ่งเก้าสี่สี่ในตอนนั้นเนี่ยคุณปู่เห็นเออคุณปู่เป็นทหารหนุ่มจากสหรัฐอเมริกาอายุเพียงยี่สิบเอ็ดปีมันเป็นวันที่ คุณปู่และเพื่อนๆเนี่ยกำลังออกไปเดินเล่นอยู่ในกรุงลอนดอนขณะที่คุณปู่และก็เพื่อนกำลังเดินเล่นชมเมืองแล้วก็พูดคุยอย่างสนุกสนานนั้นเนี่ยสายตาของทหารหนุ่มก็ไปปะกันนะฮะกับสาวน้อยชาวอังกฤษคนหนึ่ง เมื่อเขาทั้งสองคนสบตากันฮะความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้นในใจของพวกเขาทั้งสอง พวกเขายิ้มให้แก่กันนะครับแล้วก็มองหน้ากันราวกับรู้จักกันมานานนะก็คือรักแรกพบนั่นเอง คือสิ่งที่ทหารหนุ่มคนนี้รู้สึกได้ทันทีนะฮะเขาไม่รีรอที่จะเดินเลยผ่านเธอไปนะฮะแต่เขาเนี่ยเดินตรงเข้าไปทักทายแล้วก็แนะนำตัวกับสาวคนนี้ทันทีนะครับเธอคือจอยส์มอริส สาวชาวเอ่อหญิงสาวที่กุมหัวใจทหารหนุ่มคนนี้ นะครับเอาไว้ตั้งแต่แรกพบ มันอาจจะดูเร็วเกินไปหน่อยนะฮะแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาหลังจาก การนัดออกเดทกันถึงสองครั้ง คุณปู่โทมัสได้บอกว่าผมคิดว่ารอยยิ้มของเธอคือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตกหลุมรักผมได้แต่มองและก็คิดว่าพระเจ้า เธอช่างสวยหวานอะไรอย่างนี้นะ แต่แล้วเดือนมิถุนายนหนึ่งเก้าสี่สี่ครับวันดีเดย์และยุทธการปลดปล่อยยุโรปเริ่มขึ้นในเดือนนั้นคุณปู่โทมัสเนี่ยต้องเข้าร่วมในการบุกนอร์มังดีและก็ต่อสู้เพื่อไปขับไล่ทหารเยอรมันที่ยึดครองพื้นที่สิ่งเดียวที่คุณปู่มีไว้รำลึกถึงมอริสสาวคนรักของเขาเนี่ยก็คือรูปถ่ายที่เธอให้มาเท่านั้นมีเพียงจดหมายที่พวกเขาเนี่ยส่งถึงกัน นะช่วยหล่อเลี้ยงแล้วก็ให้กำลังใจทหารกล้าคนนี้ได้สู้ต่อไป ด้วยภารกิจที่ ด้วยภารกิจหน้าที่ของสงครามทำให้คุณปู่โทมัสเนี่ยนะไม่ได้กลับไปอังกฤษอีกเลย จนกระทั่งสิ้นสุดสงคราม คุณปู่โทมัสตัดสินใจเขียนจดหมายไปหามอริสอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยเขาขอเธอแต่งงานและชวนเธอให้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน แต่เธอกลับปฏิเสธคำขอของทหารหนุ่มคนนี้ครับ เพียงเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังเรียนพยาบาล คุณปู่โทมัสนะฮะผิดหวังนะกับเรื่องนี้ เพราะว่าตลอดเวลาในสนามรบเนี่ยมอริสคือสิ่งเดียวนะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเลยนะที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะผิดหวังมากเพียงใดก็ตามนะฮะแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อครับ คุณปู่เริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับหญิงสาวที่น่ารักอีกคนหนึ่งแล้วก็มีชีวิตคู่ที่ยืนยาวมาถึง ห้าสิบหก ปีก่อนที่เธอจะจากคุณปู่ไปอย่างไม่มีวันกลับจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีในปี สองพันหนึ่ง พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ